สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดป่าเนาะครับท่านผู้ชม มาตามเลขปู่วัดป่าเนาะครับเนาะ ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่ 16 สิงหาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 10 มื้อนี้ก็วันที่ 12 เนาะครับท่านผู้ชม ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ สิมาตามเลขปู่วัดป่านำกันเนาะครับท่านผู้ชม ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชค เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชมกันเนาะครับเนาะ
ความฝันสุฟัง
โอ้ อันเราปู่ฝันเฮือน อันเฮือนเดินจงกรมครับนี่
อันเดินจงกรมสิเว้าทีหลัง
โอ้
สิอันนี้เอาความฝัน
โอ้ นี่ความฝันติครับ
ความฝันใหม่เลย
โอ้ โอ้ ความฝันใหม่ติครับ
แล้วก็เขียนลง จำแอนนั่นนะครับ ฝันว่า อยู่ในอยู่ เฮาย่างไปเดินๆ บ่
ครับ
เลี้ยวไปทางหน้า เห็นภูเขาหน่วยบักใหญ่ บัดนี้จะซื่อหยังว่าซั่น ภูเขาใหญ่ว่าซั่น เลี้ยวไปเลี้ยวมาว่าซั่น ภูเขาหน่วยนั้นยุบลง ยุบลงสามอัน สามภู ยุบลง ยุบลง เฮี้ยงกันเลย
โอ้ ครับ
สามภูไหลลงมา ไหลลงมา พังทลายลงมาเลย ภูสามหน่วย
โอ้ ครับ ภูสามหน่วย
แล้วก็ก็เลยเห็น เอ้า น้ำมันยังขึ้นมาหลาย เห็นมันสิบ่มาฮอดเฮาบ่ว่าซั่น โอ้ย บ่มาฮอดดอก น้ำมันไกลปานนั้นว่าซั่น บัดได้เหลียวลงดิน น้ำผุดขึ้นมาเลย น้ำผุดขึ้นมาหาข้อยเลย ข้อยย้านแล้วก็เลยแล่นหนี แล่นหนีไปบัดนี้ไปข้าม ว่ายน้ำข้ามบัดนี้ ทุรนทุราย ตกอกตกใจแฮง ย้านแต่ว่า โอ้ ชาวบ้านสิบ่ตายเบิดซะบ่น้อว่าซั่นว่า บัดทีนี้ข้ามน้ำได้สองคลอง ไปพ้อหนองปลาเลย ก็เลยกอบเอาปลาสามกอบ ในกอบกอบหนึ่งนั่นมีปลา ปลาเป็นๆ ขึ้นมานี่เป็นไง เขาแผ่ให้เรียบร้อยแล้วเด้
ครับ
แผ่ปลาสาม
โอ้ ครับ
ในกอบนั่น เขาเป็นหลักสามเลย เขากอบได้สามกอบ แต่ว่าเห็นปลาเป็น แต่ว่าเอามาเป็นปลาตาย คือเพิ่นแผ่มาให้แล้วนะ ตัดหัวตัดหางเรียบร้อยเลย ไป เป็นปลาตากแดด ปลาแดดเดียวนั่นเนาะ
ครับ
เอาคือปลาที่สำเร็จรูปมาแท้ เรียกว่าปลาน้ำใสใสดีหนัก ปลาก็งามงามเลย ปลาน้อยปลาใหญ่นั่นล่ะเอามือไปกอบเอาความสงสารเนาะน้ำมัน เลยกอบเอาก็น่าว่าซั่นว่าคือเป็นปลาสำเร็จรูป
ป่าดีครับ
33 338 339นั่นล่ะ
โอ้เดี๋ยวครับ อันนี้เลขฝันเนาะครับเนาะ
เลขฝัน
338ที่ครับ
338 339เลขกรอบเด้ เฮาตีเอาเลขเก้าใส่ก็ได้
338 339ที่ครับ
339เฮาอันนี้พระตีลง
ครับ
แล้วก็นกบอก143เท่านั้น
อันนี้ อันตัว143นี่เลขอัน
เลขนก เลขอันเดินจงกรม
โอ้เลขเดินจงกรม
ล่าง78
โอ้ล่าง
ล่างเฉพาะล่าง78 ก็คือ
เฉพาะล่างดีครับ
มันเป็นวันเกิดที่มาเอามาบวกลบคูณหารแล้ว
ครับ
ที่วันเกิด87ก็มันก็เลยมาตรงกับป่า แล้วก็ได้ป่ามา
โอ้ อันล่าง78ที่ครับปู่
3 87
ว่า87ที่ครับ
78ก็ได้เท่ากับหน้ากับหลัง
ครับ
แล้วแต่ผู้มักสิเท่านั้นล่ะ
โอ้ครับ
แต่ว่าความฝันนี่ตีให้แตกเลย มันสิเป็นหยังกันนี่ ภูเขาสามหน่วยพุ่นเนาะ
อืมครับ
ไหลลงมาเป็นน้ำตกสามหน่วยพุ่น
ภูเขาสามหน่วย
เป็นน้ำตกสามหน่วยพุ่นนี่
ครับ
ขาวจากผากลงมาบัดนี้มาหาเฮา น้ำท่วมที่ท่วมแดนเนาะหนึ่งสิมาไหม
คันแม่นเอาอันแต่ว่าน้ำมันเป็นหนึ่งเด้ครับ
นะฮะลายเตียวตีอันนี้เขาตีเล่นๆไม่ซื้อดิ
โอ้อันนี้
ตี
ปูตีให้เนาะครับเนาะ อัน ผมว่าภูเขาอันสามลูกกับอันกับน้ำนี่ผมว่าอันที่เป็นสามหนึ่งบ่แม่นบ่ครับ
แต่ประมาณนั้น
น้ำเป็นหนึ่งไหมครับ
น่าเป็นเรื่องกับเฮาก็คือเอาผู้ฟังให้ตีเอา
อืม มันสุดลงนี่เอา
มันสุดลงสามหน่วยเด้
โอ้
ภู
ใส่
เขาเป็นน้ำตกสามหน่วยไหลลงมา
ครับ
ผ่าหมู่บ้านเลย
อืม
วันนี้หนีน้ำมันไปพ้อหนองปลาบัดนี้ก็เลยกอกเอาปลาสามเก่า
อืมครับ
มันก็เลยสามเก่ามันสามหยังสามเก้ามันสามหยังซั่น
แล้วผมก็ แค่มันไหนผมตีผมก็ตีนี่แล้วสามสามหนึ่งล่างเลยแล้วผม
เออกับเอา
ผมตี
เจ้าก็นำเลยแล้ว
ครับ
เอาบอกกันหั่นล่ะเฮาเอาความฝันตัวนี้ไปตีเอา
อืม อืม ครับ
อันนี้ค่อยตีให้เบิ่งซื่อๆว่ามันสิลักษณะนี้บ่
เอาอันปู่อันเลขตัว143คือว่าผมได้ยินมาคือว่าปู่เดินจงกรมว่ามีผีเด็กน้อยมาบอกฮ้องบอกปู่
ก็นี่ล่ะก็มื้ออันเด็กน้อยตายน้ำนั่นแหละ
โอ้เด็กน้อยจมน้ำ
ก่อนมื้อหนึ่งพุ่นเด้
เด็กน้อยจมน้ำ เด็กน้อยจมน้ำมัน สองคนพี่กับน้องบ่ครับ พี่กับน้องบ่ครับ
บ่พี่น้องของบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นหมู่เดียวกันบ่ชวนกันธรรมดาของเด็กน้อย
โอ้ โอ้โอ้
ไปหางมหอย
โอ้ว่ามัน ว่ามันพี่
เลยพลาดไป
ว่ามันพี่น้องกัน
นั่นล่ะความฝันมันก็เลย
อืม
มีเรื่องแปลกว่าเขามาแทรกพอดี อันพ่อใหญ่ประหัตมาพอดีก็เลยลงข่าวได้พอดีเป๊ะเลย
โอ้ครับ
ก็เลยโสกับเรื่องนี้ล่ะเรื่อง143นี่ล่ะ
โอ้อันนี้
อันนี้คือฝันมื้อหลังมานี่ 2-3 มื้อมื้อวันพระ
โอ้เหมือนพระ อันฝันได้อันตัว338เนาะครับเนาะ
ภูเขาสามหน่วย
ครับ
ไหลลงมาเป็นน้ำตก
อืม
ประมาณหนีจากน้ำมันมาได้ปลาบัดนี้ กอบเอาสามกอบบัดนี้39 38นี่บ่
โอ้3938ที่ครับ
เพราะว่าคำมักเบิ้ลก็ 33ล่ะ
อืม ครับ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะปู่เนาะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอา
แต่ว่างวดนี้ก็สิอดสาเอาสิบ่ซื้อการซื้อมันเปลี่ยน
โอ้แม่นอยู่ปู่คัน อันคันซื้อมันกี่เพี้ยน
ว่าหันว่าบ่ต้องบักหลาย
ปาดงวดมื้อหนึงหั่นแหมอันปู่ให้519เนาะ โอ้ย
ทำมันหกมาพาซะล่ะ
บัดแม่นหก
ถ้าสั่นได้สองวงล่างเลย
คันแม่นนั่น อันคันแม่นนั่นบักหกอันหมุนหัวคันแม่นบักเก้าหมุนหัวลงนี่สิก็สิเข้าอยู่เนาะครับเนาะ
ไม่ หกเก้ากันเด้
ครับ
ก็กำข้อเนาะโอ้ยคันมันออกมาแล้วมันตีแม่นๆเด้
แม่นอยู่ครับคันออกมาแล้ว
มันใกล้ๆเคียงคือจังตัวนี้ล่ะมันคล้ายๆตัวน้ำตกเข้านี่ล่ะภูเขาพังลงมา
เออ ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องจริงพุ่นเด้ภูเขาใหญ่ที่อยู่กลางของนั่น
อืม
ประเทศไทยเฮานี่มันไหลลงมา มืดฟ้ามัวดินจึงจังอากาศแบบนี้เลย บัดนี้เฮาเหลียวไปภูเขาใหญ่มันสิค่อยทรุดลงมาพังยาวๆๆๆลงมา ก็ซ้ำเฉยเนาะว่าเอ้า น้ำคือยังมาหลาย มันสิบ่มาบ้านเฮาบ่สูว่าซั่นว่า บ่ทันโดนหยังเหลียวลงดินบัดนี้น้ำผุดปานน้ำบอกบ่อนั่นบุ่นบุ่นบุ่นมา
อืมครับ
แล่นตัวบัดนี้ นั่นแหละห่วย ว่ามันคักเตียวขึ้นแล้ว
เอาอันงวดมื้อหนึงอันแม่ปู่อันงวดมื้อหนึงที่ว่ากำข้อไก่แหม
เอาลงมาเนาะ
อืม
คันเอากำข้อลงมานี่ก็คือ
นั่นเอิ้นไปตีอันไปอัน 5 519เนาะครับเนาะ519ตัวปู่ให้บ่แม่นบ่519
มันกำซะเนาะ 91 519นั่นล่ะที่รักษา
ครับ
เอา
โอ้นี่เนาะ
สอนความฝันให้ชัดเจน
โอ้นี่อันนี้เรียกความฝันเนาะปู่เนาะเรียกความฝันนี่
ภูเขาสามหน่วยไหลลงมา
ครับ สามปู่ตีเป็น338 339แต่ว่ายามสี่ผมก็ตีบ่เป็นเนี่ยเลยสิ
พิจารณาเนาะ
ครับ
ว่า
<laughs> มันเลขอะไรก็ขึ้นพ่อ
มันตีบ่ได้แค่ชั่วชั่วโมงนึงนี่มันตีได้เป็นวันเป็นคืน
ครับ
เฮาคิดพ้อ เฮาเปรียบเทียบว่ามันสิคือหยังน้อภูเขา
อืม
น้ำตกสามหน่วยนี่มันไหลลงมาพร้อมกันเลย
ครับ แต่ว่าเลข143นี่ปู่เดินจงกรม มีเด็กน้อยอั่นมีผีเด็กน้อยฮ้องบอกเนาะครับเนาะ ผีเด็กน้อยฮ้องบอก
คล้ายๆเสียงนก
ว่าคล้ายๆเสียงนก
แต่ว่าหั้นบ่มีหยัง
โอ้บ่มีหยังเอาบ่แม่นอันบ่แม่นผีเด็กน้อยเห็นบ่ครับ
บ่
โอ้เป็นเสียงนก
เสียงนกเสียงเด็กน้อยนั่นล่ะ
อืม
มันมาจากมันกัน
โอ้มันมานำกัน
มันเสียงคล้ายๆก็คือเฮาเดิน
ว่าจั่งใดปู่ว่าอั่น143ว่าซั่นบ่ปู่
หนึ่งก็หนึ่งนี่คือบ่ออกเสียงหนึ่งแบบเต็มร้อยเด้
เออ
คล้ายๆอืดไปเลยอืดเสียง
โอ้
ก็คือเด็กน้อยบ่ท่องอืดเอ้า ก็เลยเดินไปนั่ง คิดไปสองรอบสามรอบก็ได้บอกกันเนี่ย
โอ้บอกสามรอบพุ่นน่ะ
บ่แม่นว่าบอกเทื่อเดียวเด้ ย่างไปกลับไปกลับมานี่บ่ทันโดนเอาอีกแล้ว จี้จัง
โอ้
จี้จัง
โอ้ย ผมขี้ลุกปู่ก็ได้
สามเที่ยเอ้า
โอ้
ก็เลยเบิ่งเงานั่นน่ะเงาไผน่ะเอ้า
โอ้
คือบ่มีผู้ใด นกก็บ่มีอีหยังก็แปลนๆอยู่
เออ
นกก็บ่เต้นบ่หยังเอามันมาแต่ไสเสียงก็เลยย่างไปซื้อก็เลยบ่สนใจเลย
ปู่ โอ้ปู่ย่างให้เบิ่งเลย
ย่างเบิ่งก็มันอยู่ข้างเนาะนี่เด้หม้องย่างไป
อืม
เอ้ามันก็เป็นจังซี่นั่นล่ะมันเลขมันคล้ายๆกันเด้
อืมครับ
143กับไอ้
กับ38ครับอืม
เพราะว่าคันเฮามาตีมันแพ้เด้ ป่ามันแพ้ป่ามาให้อย่างดีนี่
ปานแปดเนาะครับเนาะ
ป่าแปดก็จริงแต่ว่าเฮาแพ้ด้วยแบ่งครึ่ง48หรือ38ถึงว่า
โอ้ โอ้โอ้แปดกับสามมันตัวเดียวกันพาเครื่องก็เป็นสามเป็นสี่สามก็ได้
นั่นล่ะ เจ้าลองคิดจังขอนี้นำ
ครับ
มัน3กรอบมันก็3แม่นบ่
อืมครับ
3กรอบก็39แม่นบ่ล่ะเอาง่ายๆนี่39
ครับ
38
บัตรตัวนี้เดซันปูตัวอัน87นี่เด้อครับ
ก็มันเกิดกัน
โอ
มัน้เกิดก็เลยมาตีใส่เพราะว่าบ่มีหวย
โอ้ครับครับ
มันก็มาฝันนี่
ครับ
มันฝันเหมือนมันตรงกันบัดนี้ มันหลักแปดมา
ตัวสามหนึ่งนี่ตัวสามหนึ่งนี่ผมตีครับผมตี
มันก็บ่แน่นี่
ตีภูเขาสามกับอันน้ำเป็นหนึ่ง
นั่นก็นึงล่ะ
อันนี้แอดมินตีเองเนาะครับท่านผู้ชมพิจารณาไป
เฮาก็ตีใส่กันแต่ว่าเลขมันตัวเดียวกันบัดนี้
ครับ ครับ
บัด3มากับ1กับ8มาก็ว่าไป
อืม ครับครับครับ
ในลักษณะนี้
ครับอ๋อ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะมักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้ แต่เป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่16
เลขมันตัวเดียวกันนี่แต่ว่าเฮามาเขียนมันเป็นเรื่องส่งหลายทีนี่
ครับครับแม่นอยู่ครับ
ลองตีจ่อๆมันดูบ่เชื่อ
เลขบ่หลายคู่เด้เนาะครับ
8กับ3ก็ตัวเดียวกันบัดนี้
ครับแม่นอยู่ครับ
1 กับ7ตัวเดียวกันบัดนี้แม่นบ่เอา
ครับ
คล้ายๆมันเป็นเลขมาเป็นคู่บัดนี้
อืมครับ
แล้วเฮาละย่นออกไป อันนี้มันสิมาก่อนแล้วก็นำนั่นแหละ
อืม ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงๆเนาะครับเนาะปู่เนาะ โชคหมานสู่ผู้สุคน แต่นี้ยังบ่มีการมีงานทั้งโรคระบาดทั้งเงินบ่มีเงินใช้เนาะปู่ ท่านผู้ชมโชคหมานสู่ผู้สุคนนะครับเด้อเรื่อยๆเฮง
ตีความฝันให้มันชัดเจน
ครับ
เพราะว่าบอกก็บอกชัดเจนแล้วเด้ ภูเขาสามหน่วย
ครับ
กอปลาได้สามกอ
ครับ
มันก็มาลักษณะเดียวกันกับ143บัดนี้ ปลากับปลาแพ้บัดนี้
ครับ ปลาแพ้แล้วเนาะครับเนาะ
ปลาแพ้แล้วบัดนี้เอ้าเป็นซั่นซั่น
อืม
มันให้ คันสิบอกตรงๆก็สิ38 39นั่นน่ะแม่นบ่ซั่น
ครับ3839ครับ
41 42 43ไปซั่น
อืมครับ ก็บ่หลายหรอกเนาะครับเนาะ ว่าเลขมีแต่สามหลักสาม 43 38 39
ภูเขาสามหน่วย ภูเขาสามหน่วยป่าสามกอกไปเอาทำไม แต่สิตีแบบใดล่ะ
ท่านผู้ชมตีได้ตัวใดคอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ ปู่เราสู่ฟังแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชม น้องให้ท่านผู้ชมโชคหมานนะครับเด้อ เรื่อยๆแห้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ